เมื่อประมาณสองร้อยปีที่ผ่านมาผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า เห็นพระธาตุเจดีย์เล็กนี้ล้มลงไป ปรากฏว่ามีพุทธรูปตรงแถวนี้มากมาย หลังจากนั้นชาวบ้านพระสงฆ์ขณะนั้นจะช่วยกันเก็บ พุทธรูปตกเนี่ยมาไว้ตรงกลางพอบูรณะเสร็จจึงเรียกว่าม่อนพระเจ้าหลาย ภาษาเหนือม่อนก็คือเขา หลายก็คือมาก ก่อนที่จะล้มนั้นไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นคนสร้าง หลังจากนั้นทุกเดือนเก้าเพ็ญเหนือของที่นี่ประมาณเดือนมิถุนายนก็จะมีพิธีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์เล็กนี้ครั้งหนึ่งเพราะชาวบ้านชาวเมืองที่นี่ขณะนั้นเขามีความเชื่อกันว่า ถ้าได้สรงน้ำพระธาตุเจดีย์องค์นี้แล้วฝนฟ้าจะตกต้องตามฤดูกาล ชาวไร่ชาวนามีน้ำทำการเกษตรหลังจากนั้นจึงปล่อยให้เจดีย์องค์นี้รกร้างว่างเปล่าปีหนึ่งก็ขึ้นมาสักการะครั้งหนึ่ง ต่อมาระยะหนึ่งทราบข่าวว่ามีพระครูบาเจ้าศรีวิชัยได้จาริกธุดงค์มาปักกลดที่นี่ พอชาวบ้านข้างล่างทราบข่าวว่าพระครูบามาที่นี่จึงพากันขึ้นมากราบนมัสการท่านและนิมนต์ครูบาเจ้าศรีวิชัยบูรณพระธาตุเจดีย์เล็กที่นี่ แต่ครูบาเจ้าศรีวิชัยตอบว่าที่นี่ท่านไม่มีเหตุจะบูรณะแต่ เลยยุคเลยสมัยท่านไปแล้วก็จะมีพระรูปหนึ่งขึ้นมาบูรณะที่นี่ต่อ ช่วงที่ท่านพยากรณ์นั้นหลวงพ่อผู้พูดยังไม่เกิด เพราะท่านมาที่นี่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หลังจากนั้นครูบาเจ้าศรีวิชัยจึงธุดงค์ออกจากที่นี่ไปที่พระธาตุแม่เจดีย์วัดพระรูปทองคำห่างจากจุดนี้ประมาณห้ากิโลท่านไปสร้างเจดีย์บนยอดเขาหลังจากนั้นที่นี่จึงว่างจากนักพจน์นักบวชต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงพ่อผู้พูดซึ่งเป็นชาวบ้านรู้สึกใช้ชีวิตทางโลกวุ่นวายไม่สงบพ่อแม่ก็เสียชีวิตหมดอยู่ตัวคนเดียวไม่มีครอบครัว จึงตัดสินใจมาฝึกสมาธิและอธิษฐานรักษาศีลแปดที่เจดีย์ร้างแห่งนี้ผู้เดียว ตั้งแต่ห้าร้อยยี่สิบแปด จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีรวมแล้วแปดปี จนจิตสงบตั้งมั่นคิดว่าถ้าบวชพระต้องตลอดชีวิต หลังจากมั่นใจว่าบวชได้จึงบวชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จึงได้ทำโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพื้นที่ สามพัน ไร่ ถวายในหลวงของราชปีที่ห้าสิบ พอถึงปี สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเก้า สี่สิบ โครงการเสร็จสิ้น ญาติโยมที่อุปถากจึงเขียนรายงานให้ทางสำนักราชเลขาว่า ในพื้นที่พระธาตุม่อนพระเจ้าหลาย ตำบลแม่เจดีย์ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย มีพระและชาวบ้านช่วยกันรักษาป่า ท่ามกลางป่าสามพันไร่นั้นก็จะมีพระธาตุเจดีย์องค์หนึ่งซึ่งเก่าแก่มาก มาถึงวันนี้ถึงกาลเวลาใกล้ล่มสลายตามอายุขัยของพระธาตุเจดีย์องค์นี้ ทุกอย่างถึงพระหัตถ์ในหลวงท่านพิจารณา จึงให้เป็นกฐินหลวงพระราชทานมา เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดขณะนั้น มาเป็นประธาน และได้รับพระบรมสารีริกธาตุจากสมเด็จสังฆราชอีกเก้าองค์ หลังจากกฐินหลวงผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยหากค่าใช้จ่ายต่างๆ ปัจจัยไม่พร้อมที่จะทำอะไรได้ จึงสะสมเก็บหอมรอมริบมาเรื่อย พอถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าสี่เก้า จึงลงมือสร้างพระเจดีย์องค์ใหม่ครอบองค์เดิม ความหมายวันที่ห้าคือวันพ่อแห่งชาติ ยี่สิบห้า ความกว้างของฐานเจดีย์ สูง สี่สิบเก้า คือถวายเป็นพระราชกุศล ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เพราะเป็นป่าเฉลิมพระเกียรติ และได้อธิษฐานว่า หากอดีตชาติเคยร่วมบุญสร้างกุศลกับใคร ชาตินี้ขอให้ได้พบได้เจอกัน เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่เป็นมงคลคู่บ้านคู่เมือง เป็นประตูเมืองเชียงราย เป็นที่สักการะของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายในอนาคตอันใกล้ ก็ปรากฏว่ามีสาธุชนมาร่วมบุญกันอย่างต่อเนื่อง ต่อมาปี สองร้อยห้าสิบเอ็ด จึงมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นมาห่มผ้าพระธาตุเจดีย์องค์เล็กที่นี่ จึงบอกว่าญาติโยมที่มาห่มผ้าในวันนี้ กลับไปแล้วใครประสบความสำเร็จหน้าที่การงานก็อย่าลืมที่นี่กันแล้วกัน หลังจากกลับแล้วทราบข่าวว่าท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จึงให้ลูกศิษย์ประสานไปว่าทางหลวงพ่อเจ้าอาวาส ขอให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณช่วยจัดสรรงบประมาณตัดถนนขึ้นพระธาตุเจดีย์นี้ให้ด้วย เพราะต้องลากหินปูนทรายมาที่นี่ยากลำบากทางชันเป็นลูกรัง เป้าหมายก็คือจะสร้างพระราชเจดีย์องค์นี้ถวายเป็นพระราชกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า หลังจากที่พลเอกประวิตรทราบข้อมูล ท่านจึงจัดสรรงบประมาณให้ทหารพัฒนาตัดถนนหนทางขึ้นมาแล้วท่านก็ถามว่าที่นี่ได้เป็นวัดแล้วหรือยัง บอกยังไม่ได้เป็นเป็นเพียงสำนักสงฆ์มีแต่กุฏิเก่าๆของหลวงพ่อเพียงหลังเดียว หลังจากนั้นท่านจึงช่วยสร้างอุโบสถถวายหลังหนึ่งที่ญาติโยมก็รถผ่านตะกี้ซ้ายมือเขาเรียกว่าหอคำหลวงสองจำลองมาจากงานผู้สโลกเชียงใหม่ หลังจากนั้นบนพระธาตุเจดีย์แห่งนี้หลวงพ่อก็สร้างมาเรื่อย พอถึงวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ชั้นที่เก้าโดยมีทางพลเอกวันทิพย์ว่องไวอดีตแม่ทัพภาคที่สาม และผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายขณะนั้นมาร่วมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุตอนนี้ถือว่าพระธาตุอุโบสถสร้างเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วหลวงพ่อจึงสร้างพุทธรูปไว้ในเจดีย์นี้จำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เพื่อวันหน้าอีก สองพัน ปีข้างหน้าเกิดเจดีย์องค์ที่หลวงพ่อสร้างนี้ล้มลงไปคนยุคสมัยนั้นขึ้นมาที่นี่เห็นเขาเขาก็จะได้เรียกว่าม่อนพระเจ้าหลายเหมือนเดิมเหมือนองค์เล็กที่เราฟังเมื่อกี้เมื่อสองร้อยปีที่ผ่านมาตอนนี้จึงมีสาธุชนมาร่วมบุญก็สร้างไว้องค์หนึ่งก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นทองสำริดเก้านิ้วสลักในห้าชื่อหลังจากนั้นหลวงพ่อก็จะสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้าภาพอยู่เย็นเป็นสุขมีความเจริญก้าวหน้าด้านหน้าที่การงานทุกวันทุกวันจนหมดอายุไขอย่างวันนี้เนี่ยญาติโยมเข้ามาในเจดีย์ที่วางพระทำไมมีช่องว่าง บางคนมาแล้วฟังหลวงพ่อพูดศรัทธาจริงอยู่แต่ปัจจัยไม่พร้อมไม่เป็นไรเพียงแต่เราตั้งจิตอธิษฐานในใจว่าหากกลับไปแล้วข้าพเจ้าประสบความสำเร็จหน้าที่การงานมีโชคลาภวาสนามีเงินปัจจัยพร้อมเมื่อไหร่ข้าพเจ้าจะขอสร้างสักองค์หนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองครอบครัวและวงตระกูลอย่างนี้ก็ได้เขาเรียกว่าจองในใจไว้ก่อน พร้อมเมื่อไหร่ก็ทำ ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ตอนนี้ได้ เจ็ดพัน กว่าองค์ละที่เราเห็นนี่นะ เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาพวกเราห่มผ้าเขาเรียกว่าเสริมบารมีกับทุกคนเพราะพ่อเมืองเชียงรายทุกคนมารับตำแหน่งท่านก็จะขึ้นมาห่มผ้าที่นี่วันก่อนเบิร์ดธงชัยไม่อินไตเพิ่งมาห่มไปหมาดๆเนี่ย เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาพวกเราห่มผ้าพาไอฐานก่อนพอไอฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยให้พวกเราเดินสามรอบหลวงพ่อจะสวดให้พอครบสามรอบให้ผู้ชายขึ้นไปห่มผ้าบนก็เสร็จพิธีนะ